วันที่ฝนพรำๆนะจ๊ะทุกคน วันนี้ฝนพรำตกทั้งคืน ชุ่มฉ่ำมาก ชุ่มชุ่มเย็นสบายนะ <laughs> นอนหลับ หลับลึก หลับไม่อยากตื่นเลย ไม่เคยหลับขนาดนี้ แล้วไม่เคยหลับแบบนี้มาเนิ่นนาน <laughs> หลับแบบ ดูตา ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้ว ตาอยากตีบๆ ตูบๆ อยู่ เนาะ ตายิ่งจะไม่มีเหล่าเต้งแล้ว ไม่มีชั้น มีแต่หนังตาตกหนังตาปิดสำหรับผู้หญิงอายุเหลือน้อยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ตื่นแล้วนะ ตื่นแล้วก็จะต้องพาสาระร่างไปทำงานนะจ๊ะทุกคน อากาศเย็นฉ่ำ รอให้ฝนมันหยุดนะ ตอนนี้ก็หยุดเรียบร้อย ไม่ต้องใส่เสื้อกันฝน ใส่เสื้อกันฝนก็รุงรังไว้นิดนึงนะคะทุกคน มันก็รอจนฝนหยุดแล้ว ก็เสียงก็เงียบแล้ว ก็จะอัดคลิปนิดนึงนะจ๊ะ ก็จะไปทำงานสู้ชีวิตต่อไป สู้สู้สู้ในทุกๆวันนะจ๊ะ เช้านี้ก็ได้ข่าวดีจากลูกชายว่าพร้อมแล้วในการที่จะไปเรียนต่างประเทศนะจ๊ะ ยินดีกับลูกชายด้วยนะจ๊ะ แม่ก็จะตั้งใจอยู่บ้านทำงานงอกงอกงอกนะจ๊ะ รอดูความสำเร็จของหนุ่มน้อย วันนี้ทำงานก็โอเคนะจ๊ะทุกคน แต่ว่ามีความรู้สึกหนึ่งที่อยากจะพูด แต่ก็ไม่รู้นะว่า ไม่รู้สิ ไม่รู้สินะ จงบอกว่า คนเขาบอกว่า การที่อยู่ในองค์กรใดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันต้องเอื้อด้วยจิต มิตรจิต มิตรใจ เอื้อด้วยคำพูด เอื้อด้วยการกระทำ เอื้อด้วยความเป็นมิตร ความเป็น friendly ในกลุ่มในทีมอะไรประมาณนั้น แต่ว่าหลายวันก็ toxic เพี้ยนๆ ไปนิดนึง แต่ว่าไม่มีอะไร ก็คือเด็กเขาคงจะ เด็กรุ่นใหม่เรียนอาจจะเรียนฉลาดเกินรุ่นยัง old blood อย่างเรานะ ก็คือเรียนจบได้ ความรู้เอาคืนคุณครูหมดประมาณนั้น แต่ว่าเรานี่กว่าจะเรียนกว่าจะจบมานะ โอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้หนังสือมาอ่านเล่มหนึ่งลำบากลำบากนะจ๊ะทุกคน กว่าจะยืมหนังสือ กว่าจะได้หนังสือ กว่าจะอ่านเสร็จก็ต้องรีบอ่าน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 นะ แล้วก็ไปคืนห้องสมุดเขานะ แต่เด็กรุ่นใหม่มันอินเทอร์เน็ตเนาะ เด็กก็อาจจะฉลาดขึ้น แต่ว่าความรู้ที่เรียนเอาคืนคุณครูหมดนะคะ คิดว่าประมาณนั้นแหละ เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มี เขาเรียกอะไร เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็น the world เป็นฉันต้องถูก ฉันไม่แคร์ ฉันจะทำอะไรก็ได้ อะไรประมาณนั้น นึกจะทำอะไรก็ทำ นึกจะพูดอะไรก็พูด พล่ามพล่ามพล่าม พรั่งพรูออกมาเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่เนาะ อันนี้ก็บ่นไป พูดไปบ่นไปอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าก็จะมีเป็นเรื่องความรู้นะจ๊ะ อีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เขียนสคริปต์อยู่ เพราะว่าไอ้เรื่องความรู้มันต้องมีสคริปต์เนาะ ความรู้แบบที่เรารู้มานะ ไม่เยอะแบบว่าท่านผู้รู้หรือนักวิชาการใดๆนะ ความรู้ในส่วนที่เราประสบมาอ่ะ เป็นประวัติส่วนตัวโดยย่อแบบละเอียด ทุกคนพอจะเข้าใจไหม ประวัติโดยย่อแบบละเอียดนะ ก็จะเอามาเล่าเป็นคลิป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 ไป Follow me แล้วคุณจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ <laughs> อาจจะติงต๊องเพี้ยนๆ แต่ใจดีนะ ใจดี ใจดีแล้วจนคนก็มองว่าซุปเปอร์โง่อะไรประมาณนั้นนะโง่มาก ในมุมมองของคนอื่นเป็นผู้หญิงที่โง่มาก ในการที่ให้คนอื่น ให้เกียรติให้สิ่งใดๆ สิ่งดีๆ กับทุกๆ คนที่อยู่รอบกาย แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่าเราก็คือคนโง่คนหนึ่ง แต่เราก็ยอมรับแหละ ยอมที่จะโง่เพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับมา แต่ท้ายสุดมันก็ไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เลยปรับเปลี่ยน mindset เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาเป็นตัวตนของเราแบบที่เราเพิ่งโต เพิ่งได้เรียน เพิ่งได้จบ เพิ่งได้เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตแบบที่เราอยากจะทำ อยู่ในครรลองคลองธรรม อยู่ในความเป็นตัวเรา อยู่ในความใจดี ดีแบบมีหลักมีเกณฑ์ มีขอบมีเขต มีกฎมีเกณฑ์นะจ๊ะ ไม่ใช่แบบเผื่อคนนั้นคนนี้ เพราะโดยตอนนี้ลูกก็โตหมดแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ความรู้สึกใคร นอกจากลูกเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกใดๆก็นั่นแหละ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ดีจน ผู้หญิงคนหนึ่งทำได้ ให้ลูก ให้ลูก แล้วก็ตอนนี้ก็จะคืนกลับมาให้ตัวเองบ้างแล้วนะ ขอบคุณที่ให้แม่ได้รักหนูนะลูก รักหนูรักลูก รักลูกชายลูกสาวนะจ๊ะ สู้กันต่อไปแล้วก็มีความสุขเยอะๆ